สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงาน เรื่องงานอาจจะมีปัญหา อาจจะต้องคิดมาก ทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกวิตกกังวลอะไรบางอย่าง อาจรู้สึกไม่ค่อยดี ให้ระวังในเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบด้วยนะคะ ต้องทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ซึ่งอาจจะต้องทำงานหนักขึ้น แต่ค่าตอบแทนเท่าเดิม ทำให้คุณเกิดความเครียดขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้ความอดทนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่นานนักสถานการณ์ในเรื่องของการงานมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ การเงินค่อนข้างมีปัญหาค่ะ มีเรื่องปวดหัวต้องจัดการ คุณต้องบริหารการเงินให้ดีนะคะ บางครั้งเราก็ต้องทำใจ อะไรก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ อาจจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงิน หรือเงินที่เคยคาดหวังว่าจะได้ อาจมีการเลื่อนออกไป แต่สถานการณ์นี้ก็เป็นไปในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ส่วนใครที่มีลูกหนี้ แล้วเขาบอกว่าจะคืน บอกได้เลยค่ะ ยังไม่ได้คืนในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะยังยื้อต่อไปยังไม่จ่าย ส่วนใครที่มีเจ้าหนี้ ช่วงนี้ก็ระวังนะคะ จะโดนเร่งรัดให้เราจ่าย ก็ต้องระวังด้วยค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ดูนิ่งๆทรงๆนะคะ แฟนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ เพราะอาจจะมัวแต่ทำงาน หรือมัวแต่ติดเพื่อนเข้าสังคม ความรักก็อาจจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันเท่าที่ควร อาจจะไม่ค่อยหวานกันมากนัก ถ้าจะให้ดี ให้หาโอกาสชวนคนรักของคุณนะคะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือด้วยกัน จะยิ่งส่งเสริมให้ชีวิตคู่ราบรื่นมีความสุข ความรักสำหรับคนโสด วันนี้ความรักค่อนข้างดีนะคะ จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจค่ะ มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามามอบมิตรภาพดีๆให้ อันนี้ก็บริหารเสน่ห์ไปเลยค่ะ ลองสังเกตคนรอบๆตัวคุณ เขาจะมีลักษณะโปรไฟล์ดี มีฐานะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องอาการปวดท้อง ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นอาการปวดท้องประจำเดือน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพในช่วงล่าง การปวดข้อ ปวดเข่า ปวดขา เป็นตะคริว หรืออาการชาตามปลายมือปลายเท้าค่ะ เรื่องของโชคลาภ ดวงโชคลาภไม่มีนะคะ โอกาสผิดหวังสูงทีเดียว แต่ถ้าอยากเสี่ยง ตัวเลขที่ถูกโฉลกของคุณเป็นเลข 44 ค่ะ